ที่บริเวณตลาดนัด otop นวัดวิถีบ้านศรีเทพน้อยหมู่ที่ 5 ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายฐานุพงศ์พัชระเรืองวงศ์พัฒนาการอำเภอศรีเทพ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาด ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอของหมู่บ้านศรีเทพน้อย เพื่อเป็นการเสริมสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มสตรีในชุมชนนำสินค้าผลิตภัณฑ์ของดีของแปลก ออกมาวางจำหน่ายที่ตลาดนัด otop นวัดวิถีแห่งนี้ โดยที่ตลาดนัด otop นวัดวิถีนั้นจะเปิดขายทุกวันอาทิตย์ บริเวณหน้าวัดศรีเทพน้อยตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึง6โมงเย็น ซึ่งภายในตลาดจะมีสุดยอดขนมโบราณหลากหลายชนิดจำหน่ายในราคาเริ่มต้นเพียงชิ้นละ 5 บาทเท่านั้น เช่น ขนมข้าวโป่ง ขนมห่อ ขนมตาล ขนมทองม้วน ข้าวต้มมัด ไข่ทรงเครื่อง และโดยเฉพาะขนมลูกโคนโยนเข้ากอไผ่ซึ่งทำมาจากแป้งข้าวเหนียวนำมาปั้นและห่อด้วยไส้มะพร้าวน้ำหอมแบบห่ามๆคือไม่อ่อนและแก่จนเกินไป เคี่ยวด้วยน้ำตาลปี๊บ ต่อด้วยโรยด้วยงาดำ แล้วนำไปทอดด้วยไฟอ่อนๆ ที่สำคัญจะใช้เตาถ่านโบราณ เพื่อให้ได้ขนมลูกโคนโยนเข้ากอไผ่ที่มีรสชาติหอม หวาน นุ่ม อร่อย สอดไส้มะพร้าว จนกลายเป็นขนมโบราณที่ได้รับความนิยม มีผู้คนมาลองลิ้มชิมรส ต่างพากันซื้อรับประทานและซื้อเป็นของฝาก ติดไม้ติดมือกลับบ้าน จนไม่เพียงพอต่อความต้องการเลยทีเดียว นอกจากนั้นครับภายในตลาด otop นวัดวิถีบ้านศรีเทพน้อยยังมีอีกหนึ่งสีสันของบรรยากาศการซื้อขาย เมื่อพบว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างพร้อมใจกันสวมใส่ชุดไทยโบราณ ผู้หญิงนั้นนุ่งผ้าซิ่นพื้นบ้าน ทอจากผ้าฝ้าย ส่วนผู้ชายก็สวมใส่เสื้อหม้อห้อม เพื่อสะท้อนถึงความเป็นไทย และที่สำคัญที่บ้านศรีเทพน้อยแห่งนี้ มีสโลแกนประจำหมู่บ้านคือ นั่งกินนอนกรนกับคนศรีเทพ จึงได้เกิดไอเดียมอบหมายให้นายประจวบนาคเทียนกำนันตำบลคลองกาจัง มาเป็นพรีเซนเตอร์โดยขึ้นมานอนบนแคร่ไม้ไผ่ พร้อมกับกินขนมอย่างมีความสุข สร้างความสนุกสนานและสร้างสีสันเป็นอย่างยิ่ง
งามแท้เลยจัน
ได้แล้ว
นะก็จะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องกลุ่มสตรีเป็นอย่างดียิ่ง แล้วก็เห็นเดินมาเนี่ยจากไกลเนี่ยผมก็จะ
ไม่กับ เมื่อวานนี้ไม่ได้
อยากเป็นผู้สาว
อ้วนไหนลูกจะเอาเสื้อเอาไหมล่ะลูก ไม่เอา ไหนพี่ดินจะเอา พอดีไหมแป้ง เอาสิลูก ได้ไหม อร่อยไหมจ๊ะ
ยิ้มด้วย ยิ้มด้วยสิคะ ยิ้มด้วย
กินเลย แล้วก็ยกโป้ เออ ทักแทกกัน ว่าจบ จบ
ร้อน
โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมช่อง
เมื่อก่อนในจุดนี้จะมีชุมชนอยู่มากมาย ขยับขยายไปอยู่นาตะกรุดบ้าง นาสนุนบ้างนะครับ แล้วก็จะไปร่วมนะ แต่ว่ายังไม่เห็นหน้ากันนะครับ ยังไม่เห็นหน้ากัน รออีกนิดนึง ช่วงที่นั่งรอพิธีเปิดก็จะไปช้อปไป
เดี๋ยวสิ ทำท่าให้มันดีๆ เอากล่องมา
ไปเลือก
เอาเปลือกออก เป็นภาพ กินเลย กำนันเป็นลม กินแล้ว ให้กินแล้ว กินจริงๆ เนี่ย เอา เคี้ยวด้วยดิ กินแล้วก็เคี้ยว เคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวอ่ะ
ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ณ บ้านศรีเทพน้อย หมู่ 3 ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์
ยังไม่กลับ เพราะว่าจะไปลงของ ไปเอาของ
2 จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงได้จัดโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพสมาชิก